สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ enilas.com นะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กับครูจอยนะ วันนี้นะคะครูก็จะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับโรงพยาบาลศูนย์นะ หรือ Region Sjukvård หรือ Sjukhus นะคะ i Sverige หรือว่าในประเทศสวีเดนนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นความรู้ที่ค่อนข้างจะสำคัญนะคะสำหรับนักศึกษา หรืออาจจะเป็นผู้ที่ทำงานนะคะในสายทางการแพทย์โดยเฉพาะ พวกบรรดาหมอนะคะ เทคนิคการแพทย์นะคะเภสัชกรนะหรือพยาบาลนะคะ เพราะว่า ในกระบวนการที่เรานะคะจะเทียบนะคะวุฒิการศึกษาจากประเทศไทย แล้วก็อาจจะต้องมีการยื่นนะคะขอเขาเรียกว่าประเมินนะคะใบประกอบโรคศิลป์หรือว่าเทียบใบประกอบโรคศิลป์ของเราเนี่ยนะคะ ว่าเรามีคุณสมบัติเพียงพอที่จะประกอบอาชีพที่จะต้องได้รับใบอนุญาตในการเนี่ยค่ะในการรักษาหรือการดูแลผู้ป่วยเนี่ยนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ต้องไปฝึกงานที่โรงพยาบาลศูนย์เหล่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใน สวีเดนเนี่ยมีโรงพยาบาลศูนย์ กี่แห่งนะ แล้วก็มีอยู่ที่ location ไหนบ้างนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกับระบบสาธารณสุขในประเทศสวีเดนกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวครูขออนุญาตเข้ามาตรง สื่อการสอนนะคะ ความเป็นมาทางการแพทย์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปตรง ตัวนี้กันเลยนะคะ Tre nivåer นะคะ แบบนึงนะคะครูขยายนิดนึง Tre nivåer โอเคค่ะ ก็จะเริ่มกันที่หน้านี้นะคะ Tre nivåer Tre แปลว่า 3 ใช่ไหมคะ Nivåer ก็คือ levels หรือระดับนั่นเองนะคะ เขาบอกว่า I Sverige delar staten, landstingen och kommunerna på ansvaret för hälso- och sjukvård. Vården är uppdelad på tre nivåer นะคะ ในประเทศสวีเดนเนี่ยนะคะเขาก็จะมีการแบ่งกันนะคะ ระหว่างรัฐ ระหว่าง landstingen นะ staten นี่คือรัฐนะคะ landstingen ตัวนี้ก็คือครูจะแบ่งเป็นจังหวัดหรือภาคมันก็ไม่ได้นะครูแบ่งเป็นครูแปลเป็นเขตแล้วกันมณฑลแล้วกันเนาะ kommun นะ kommun นะนี่ก็คือเป็นลักษณะของอำเภอเทศบาลนะคะ แต่ คือมันครูจะบอกว่ามันไม่สามารถที่จะแบ่งได้เหมือนกับ เมืองไทยอย่างเช่นครูอยู่ในอุดวลักษ์คอมมูนใช่ไหมคะแต่คือจังหวัดครูเนี่ยมันก็เหมือนจะใหญ่เท่ากับนครสวรรค์เลยนะคะแต่เขาก็ยังจัดว่าเป็นเทศบาลเป็นอำเภออยู่นะคะเขาบอกว่านะคะ ในสวีเดนเนี่ยนะคะทั้ง รัฐนะคะแล้วก็เขตมณฑลนะคะแล้วก็อำเภอเนี่ยนะคะก็มีส่วนร่วมหรือความรับผิดชอบนะคะเกี่ยวกับงานด้านการสาธารณสุขนะคะภาษาสวีเดนก็คือ hälso- och sjukvård นะคะคือการดูแลคนไข้ดูแลผู้ป่วยเนี่ยนะคะแล้วเขาก็บอกว่า vården är uppdelad på tre nivåer นะคะก็คือ การดูแลเนี่ยนะคะผู้ป่วยเนี่ยนะคะก็ถูกแบ่งออกเป็น3ระดับด้วยกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ3ระดับนี้ก็จะมี primärvård นะ primärvård ก็คือ หน่วยงานนะคะเกี่ยวกับการดูแลคนป่วยแบบพื้นฐานหรือพูดง่ายๆก็คือปฐมภูมินะ primär ก็คือ แรกๆเลยนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็จะมี länssjukvård นะคะ länssjukvård นี่ก็คือเป็นลักษณะของโรงพยาบาลนะคะที่อยู่ในเขตความรับผิดชอบนั้นนะ อาจจะเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็น länssjukvård ด้วยนะคะและจากนั้นนะคะก็จะมี regionsjukvård นะคะตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นการดูแลผู้ป่วยนะคะระดับภูมิภาคเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่า เจ้า3ระดับนี้เนี่ยถ้าเจาะลึกลงไปแล้วเนี่ยนะคะมีอะไรบ้างนะคะคนที่อาศัยอยู่ในประเทศสวีเดนก็คงจะคุ้นเคยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเขาบอกว่าไอ้เจ้า Landstingen har hand om primärvården och länssjukvården เขตนะคะ หรือมณฑลที่เราอาศัยอยู่เนี่ยนะคะก็จะมีความรับผิดชอบนะคะก็คือพูดง่ายๆคือดูแลนะคะ primärvården ก็คือหน่วยงานดูแลสุขภาพขั้นปฐมภูมินั่นเองนะคะแล้วก็ länssjukvården อันนี้ก็คือเป็นระดับเขตระดับจังหวัดนะคะเดี๋ยวเรามาดู primärvården ก่อนนะคะก็จะ finns นะ finns ก็คือก็จะประกอบด้วยอะไรบ้างคะ Vårdcentraler หรือที่เรียกว่า hälsocentraler นะคะนักเรียนคงจะคุ้นเคยคำศัพท์คำนี้นะคะ vårdcentralen พูดง่ายๆก็คือสถานีอนามัยนั่นเองที่เรานะคะมีชื่ออยู่ในพื้นที่นั้นใช่ไหมแล้วเราก็จะถูกจัดนะคะจะถูกจัดว่าจะต้องไปอยู่อนามัยตรงไหนที่ ดูแลรับผิดชอบนะคะถ้าเกิดเราเกิดป่วยไข้ขึ้นมานะคะซึ่งก็เราก็สามารถจะ พูดง่ายๆคือเลือกได้นะคะเลือกอนามัยได้อาจจะใกล้บ้านหรือไกลออกไปนิดหนึ่งก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะการดูแลผู้ป่วยขั้นปฐมภูมิเนี่ยนะคะหรือ primärvården เนี่ยก็ยังมีในส่วนของ Barnavårdscentraler นะคะ Barnavårdscentraler อันนี้ก็คือศูนย์ดูแลเด็กนะคะก็คือ การดูแลเด็กเล็กนะคะในประเทศนี้นะคะเพราะฉะนั้นคุณคลอดลูกออกมาแล้วเนี่ยนะคะก็จะต้อง ติดต่อกับ Barnavårdscentraler นะคะเพื่อที่จะอาจจะตรวจเช็คพัฒนาการของลูกเรานะคะหรืออาจจะต้อง รับวัคซีนที่นั่นนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนของศูนย์ดูแลเด็กนะคะเสร็จแล้วนะคะก็จะมี Mödravårdscentraler นะคะ Mödravårdscentraler ก็คือ ศูนย์ที่ดูแลแม่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของตั้งแต่การคุมกำเนิดนะคะการฝากครรภ์ใช่ไหมคะแล้วก็ดูแลคุณแม่หลัง คลอดบุตรนะ แล้วก็จะมีอะไรอีกอะอย่างเช่นตรวจมะเร็งปากมดลูกอะไรพวกอย่างเงี้ยนะคะก็จะไปที่ Mödravårdscentraler นะคะซึ่งนักเรียนก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะขอโทษนะคะติดนักเรียนนิดหนึ่งซึ่งทุกคนที่เข้ามาก็สามารถที่จะเลือกพวกศูนย์ดูแลสุขภาพพวกนี้นะคะได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใกล้บ้านมากกว่านะคะถ้าเกิดเราไม่อยากวุ่นวายเราก็ ไปในศูนย์อนามัยที่ เหมือนกับว่าอยู่ในเขตที่เรามีทะเบียนบ้านอยู่อย่างนั้นนะคะก็จะสะดวกนะคะเสร็จแล้วก็จะมี district sköterskemottagningar นะคะอันนี้นะ district ก็คือเป็นลักษณะแบบเป็นอำเภอเป็นตำบลนะเป็นหมู่บ้านนะคะคือเป็นลักษณะของการดูแลพยาบาลนะคะหรือมี พยาบาลนะที่สามารถที่จะออกไปเยี่ยมผู้ป่วยตามบ้านได้นะคะพูดง่ายๆคือคล้ายๆกับอสม.บ้านเรานะแต่เป็นคนทำงานก็จะเป็นพวกพยาบาลมากกว่านะคะอย่างเช่นตอนที่ครูเนี่ย คลอดลูกมาใหม่ๆนะคะเขาก็จะส่งพยาบาลนะมาเยี่ยมดูนะที่บ้านแล้วก็นอกจากเยี่ยมดูแล้วก็ถามไถ่เรื่องสุขภาพของครูแล้วก็ลูกน้อยของครูแล้วใช่ไหมเขา ก็จะดูในบ้านด้วยนะด้วยความที่เขาแบบว่าดูแลเด็กดีใช่ไหมเขาก็จะดูว่าเด็กอยู่ในสภาพแวดล้อมยังไงบ้านโอเคไหมสภาพบ้านพ่อแม่กินเหล้าสูบบุหรี่หรือแบบเลี้ยงลูกเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีแบบเหมือนผู้ตรวจการนะคะเป็นพยาบาลนะคะ ส่งมาดูตามบ้านอย่างนี้นะคะแล้วเขาก็มีเรื่องแล้วเขาก็บอกอีกนะคะว่า i primärvården finns bara öppen vård นะคะ หน่วยงานดูแลสุขภาพขั้นประถมภูมิเนี่ยนะคะ ก็มี การบริการที่เรียกว่าแค่ Öppenvård นะคะเดี๋ยวมาดูนะคะว่า Öppenvård เนี่ยถ้าแปลตรงๆคือการดูแลเปิด <laughs> นะซึ่งมันไม่ค่อยตรงตัวเท่าไหร่นะคะ Det betyder att det inte finns några platser för patienter att ligga kvar över natten นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยขยายความนะคะ Öppenvård เนี่ยก็หมายถึงว่าไม่มีสถานที่นะคะให้ผู้ป่วยนอนค้างคืนได้นะพูดง่ายๆก็คือพวกอนามัยพวกอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีเตียงนะ เสร็จแล้วนะคะก็จะมาที่ Länssjukvården นะคะ Länssjukvården finns sjukhus där patienter kan ligga över natten på en avdelning นะคะต่อมาก็จะเป็น Länssjukvården ตัวนี้ก็เป็นอยู่ในหนึ่งในความรับผิดชอบของ Landstinget หรือว่าเขตหรือว่ามณฑลในสวีเดนเหมือนกันนะคะ แต่ไอ้เจ้า Länssjukvården เนี่ยก็คือเป็นยังไงคะ คือสามารถที่นะ จะนอนเตียงได้พูดง่ายๆคนไข้สามารถพักค้างคืนได้นะคะ på en avdelning en avdelning เนี่ยก็คือ แผนกผู้ป่วยในนะคะก็พูดง่ายๆก็คือสามารถนอนพักรักษาตัวได้นั่นเองนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดนะคะ อย่างเช่นอุดเดวลา sjukhus ก็คือโรงพยาบาลที่ดูแลประชาชนในอุดเดวลานะคะ เสร็จแล้วก็อำเภอใกล้เคียงก็จะดังหน่อยก็จะมีแนวอะไรพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ อันนี้แหละค่ะที่เขาเรียกว่า Länssjukvården นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แต่ที่สำคัญคือตัวนี้นะคะสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะยื่นขอ ใบประกอบโรคศิลป์นะคะให้สามารถที่จะทำงานในประเทศสวีเดนได้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ Staten หรือทางรัฐนะคะ som har hand om regionsjukvården นะคะ Som tar hand om människor med komplicerade skador eller sjukdomar นะคะนี่เขาก็บอกว่าทางภาครัฐเนี่ยนะคะก็จะทำหน้าที่รับผิดชอบนะคะ regionsjukvården region เนี่ยก็คือ พื้นที่นะภูมิภาคนะเขตใหญ่ๆนิดนึงนะคะแล้วก็ sjukvården ก็คือการดูแลผู้ป่วยเนี่ยนะคะการรับเข้ามารักษาพยาบาลเนี่ยนะคะแต่ครูจะแปลตัวนี้ว่าโรงพยาบาลศูนย์ดีกว่าหรือโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยดีกว่าเนาะซึ่งไอ้เจ้าโรงพยาบาลศูนย์เนี่ยนะคะหรือโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็จะ tar hand om ก็คือให้การดูแลนะคะคนนะคะที่เป็นไงคะ komplicerade skador eller sjukdomar ก็คือรับดูแลผู้ป่วยนะคะที่เป็นโรค ซับซ้อนรุนแรงนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการบาดเจ็บก็ได้นะที่ต้องการแบบการผ่าตัดใหญ่นะคะ หรือว่าโรคอะไรที่มันแบบรุนแรงมันเร็งอะไรพวกอย่างเงี้ยเกี่ยวกับสมองหรืออะไรที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดไม่สามารถที่จะ ให้การรักษาได้นะคะ Regionsjukhusen tar emot patienter från hela Sverige นะคะ และไอ้เจ้าโรงพยาบาลศูนย์หรือโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนี่เป็นไงคะ tar emot patienter från hela Sverige นะคะ ก็คือรับคนไข้ทั่วสวีเดนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นโรคอะไรที่แบบรุนแรงนะคะ เราอาจจะต้องไปโรงพยาบาลที่อยู่ไกลบ้านเรานิดนึงนะคะ และในส่วนของ kommunen นะคะก็คือเทศบาลหรืออำเภอเนี่ยนะคะ ก็จะ ansvarar för äldreomsorg och om människor med funktionsnedsättning นะคะ ในส่วนของเทศบาลเนี่ยนะคะเขาก็จะรับผิดชอบในส่วนของศูนย์ดูแลคนแก่นะคะบ้านพักคนชรานั่นเองนะคะแล้วก็ดูแล funktionsnedsättning ก็คือพวกคนพิการต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะมีการแบ่งเป็นระดับใช่ไหมคะระดับ staten ระดับรัฐเลยก็จะดูแล regionsjukhus หรือ sjukvård นะคะก็คือเป็นพวกโรงพยาบาลศูนย์ต่างๆนะคะโรงพยาบาลศูนย์เป็นไงคะก็สำหรับผู้ป่วยร้ายแรงนะทั้งบาดเจ็บทั้งว่าเป็นโรคเรื้อรังร้ายแรงที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดไม่สามารถที่จะให้การรักษาได้นะคะและที่สำคัญก็คือ landstingen นะ landstingen ก็คือพวกเขตพวกอะไรอย่างเงี้ยก็จะรับผิดชอบนะคะ länssjukvård นะแล้วก็อะไรอะพวก vårdcentraler mödravårdscentraler อะไรพวกนี้นะคะ ส่วน kommunen ก็ รับผิดชอบเกี่ยวกับคนชรานะคะแล้วก็คนพิการนะคะก็สรุปก็อันนี้นะคะเป็น tre nivåer ก็คือ3ระดับนะคะในระบบสาธารณสุขในประเทศสวีเดนซึ่งครูก็คิดว่ามันก็ถูกแบ่งคล้ายๆกับในประเทศไทยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่านะคะมาดูตรงรายชื่อโรงพยาบาลศูนย์นะคะ เดี๋ยวมาดูโรงพยาบาลศูนย์หรือโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนะคะที่ผู้ที่ทำงานทางด้านการแพทย์เนี่ยนะคะจะต้อง มีอยู่ช่วงชีวิตหนึ่งนะคะ <laughs> ช่วง ตอนนี้ครูไม่ได้อัปเดตนะครูไม่รู้ว่าต้องไปฝึกงานนานแค่ไหนนะคะก็คือก็ต้องผ่านการฝึกงานต้องได้ใบรับรองเนาะแล้วเสร็จแล้วถึงจะเอาไป เขาเรียกว่าประกอบการพิจารณานะคะการได้มาซึ่งใบประกอบโรคศิลป์ของสวีเดนนะคะ นะก็จะมีนะคะเดี๋ยวฟังเสียงไปด้วยเลยนะคะเพราะว่า ก็จะได้ออกเสียงถูกด้วยนะคะ
Norrlands universitetssjukhus,
ครูไม่รู้ว่านักเรียนได้ยินหรือเปล่านะ
NUS.
เดี๋ยวครูจะอ่านซ้ำนะคะ Norrlands Universitetssjukhus นะคะ NUS นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโรงพยาบาลศูนย์ตั้งอยู่ที่เมืองอูมิโอนะคะ เขตเวสเตอร์บอตเตนรับผิดชอบจำนวนประชากร 800,000 คนนะคะ นักเรียนจำได้ไหมว่าสวีเดนเนี่ยมีประชากรประมาณ 9-10 ล้านคนเท่านั้นใช่ไหมคือมีประชากรน้อยมากนะคะ แต่โรงพยาบาลศูนย์นี่ค่อนข้างเยอะนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะสมมุติถ้าไม่รู้ว่าอูมิโอมันอยู่ตรงไหนนะคะ และไอ้เจ้าเขตเวสเตอร์บอตเตนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะ ก็มาดูที่เขตการปกครองในประเทศสวีเดนเลยนะคะเวสเตอร์บอตเตนคือตัวนี้ใช่ไหมคะเห็นไหมอูมิโออยู่ตรงนี้ เป็นไงคะสวีเดนอาบลองเนี่ยลันมากเลยนะ เป็นประเทศที่ยาวอ่ะ เป็นทรงยาวอย่างนี้เลยนะคะคนทางใต้เนี่ยบางทีชั่วทั้งชีวิตยังไม่เคยไปสต็อกโฮล์มเลยนะคะ อย่าคาดหวังว่าจะไปคิรูน่า <laughs> อะไรอย่างนี้ไม่แบบถ้าไม่มีเลยนะครูยังไม่เคยไปแถวคิรูน่าเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะNUS นะคะหรือโรงพยาบาลศูนย์นะคะ ก็อยู่ตรงอูมิโอนะคะ อันนี้ชื่อเขาจะเขียนผิดนิดนึงนะคะนักเรียนกลับมาต่อนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีโรงพยาบาลศูนย์นะคะ Akademiska sjukhuset นะ หรือ UAS นะคะ เป็นโรงพยาบาลศูนย์ตั้งอยู่ที่เมืองอุปซอลานะคะ เขตอุปซอลาก็จะรับผิดชอบประชากรประมาณ 2 ล้านกว่าคนนะคะ ตรงนี้นะใครไม่มีไอเดียอุปซอลาอยู่ตรงไหนเอ่ยนะคะ แต่อุปซอลาเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงนะคะ ก็คือพวกมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ตรงนี้แล้วคนไทยก็จะไปอยู่ตรงนั้นเยอะนะคะ อุปซอลาอยู่ตรงนี้นะคะครูไม่รู้ว่านักเรียนเห็นหรือเปล่า แล้วก็สต็อกโฮล์มอยู่ตรงนี้นะ บ้านครูอยู่แถวนี้นะคะกอตเทนเบิร์กนะเสร็จแล้วนะคะ โรงพยาบาลศูนย์ที่ที่3นะคะ ก็คือ Universitetssjukhuset Örebro USÖ นะคะครูยังไม่เคยไป visit เลยนะคะ แต่สวยมากเลยนะคะนักเรียนครูเห็นภาพแล้วครูอยากไปนะดูทันสมัยมากเลยนะคะ ก็เป็นโรงพยาบาลศูนย์นะคะ ที่ตั้งอยู่ที่เมืองเอเรบรูเขตเอเรบรูนะคะ รับผิดชอบนะคะจำนวนประชากรประมาณ 2 ล้านคนนะ เสร็จแล้วนะคะก็จะมี Karolinska Universitetssjukhuset นะหรือ KUS นะคะก็คือโรงพยาบาลศูนย์เนี่ยตั้งอยู่ที่สต็อกโฮล์มเพราะฉะนั้นนะคะถ้านักเรียนอยู่ที่สต็อกโฮล์มก็คือโชคดีนะคะ ก็เป็นโรงพยาบาลศูนย์ที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกเหมือนกันนะคะคาโรลินสกาเนี่ยนะคะ ก็รับผิดชอบจำนวนประชากรประมาณ2 ล้าน 4 แสนคนนะ เสร็จแล้วก็จะมี Universitetssjukhuset Linköping อันนี้ก็จะเป็นเมืองของ การศึกษาด้านการแพทย์เมืองหนึ่งนะคะ หรือ US นะคะ ก็เป็นโรงพยาบาลศูนย์ตั้งอยู่ที่เมืองลินเชอปิงเขตเอสเตอร์เยตาแลนด์นะคะ รับผิดชอบจำนวนประชากรประมาณ 1 ล้านกว่าคนนะคะครูลืมโชว์นะคะ เดี๋ยวไปดูเขตการปกครองกันก่อน อันแรกคือเอเรบรูใช่ไหมคะ เอเรบรูเนี่ยจะอยู่แนวเดียวกันเลยนะคะกับสต็อกโฮล์มนะคะก็คืออยู่ทางใต้ของสวีเดนใช่ไหมคะ ตัวนี้นะ เสร็จแล้วก็จะมีที่ครูพูดไปก่อนหน้านี้ เอเรบรูแล้วก็จะมีลินเชอปิงลินเชอปิงอยู่ตรงนี้นะคะนักเรียนแล้วมีอะไรอีกลินเชอปิงก็ใกล้ๆเอเรบรูนะคะใกล้ๆบ้านครู เดี๋ยวไปดูซิที่ครูคาโรลีนคาโรลีนสกานะคะคาโรลีนสกาอยู่สต็อกโฮล์มเลยนะคะ อยู่ตรงนี้นะ อยู่สต็อกโฮล์มนะคะสต็อกโฮล์มเนี่ยก็ถือว่าเป็นทางใต้ของสวีเดนนะยังไม่ใช่ตรงตอนกลางนะคะนักเรียนเห็นไหม เพราะว่ากลางน่าจะอยู่ตรงนี้นะคะแต่คือขึ้นไปเหนือสต็อกโฮล์มไปเนี่ยนะคะอุปซาลาแยบเลแยบเลบอรี่อะไรพวกนี้หนาวหมดเลยค่ะนักเรียนนะหนาวมากนะคะ เสร็จแล้วมีอะไรอีกนะคะ มีซาเกรียนสกานะคะซาเกรียนสกา Universitetssjukhuset นะคะอันนี้นะคะเป็นสถานที่ครู เอาไว้ฝึกงานนะฝึกงานทั้งตอนที่ เรียนปริญญาโทด้วยฝึกงานทุกอย่างครูจะวนเวียนอยู่แถวนั้นนะคะแล้วก็ โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะก็จะ รับรักษาคนด้วย แล้วก็เป็นสถานที่ที่ทำวิจัยด้วยนะคะแล้วก็จะ มีนักศึกษาเนี่ยนะคะก็จะทั้งไปเรียนทั้งฝึกงานทั้งอะไรแถวนั้นนะคะ ก็จะเป็นโรงพยาบาลศูนย์ที่ตั้งอยู่ที่เมืองเยอตบอรีเขตเวสเตอร์เยอตลันนะคะแล้วก็รับผิดชอบจำนวนประชากรประมาณ1,900,000 คนนะคะ มาดูตรงแผนที่เนี่ยนะคะเวสเตอร์เยอตลันอยู่ตรงนี้นะคะเยอตบอรีอยู่ตรงนี้ใต้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะคะก็คือ Skånes Universitetssjukhus หรือ SUS นะคะ โรงพยาบาลศูนย์ตั้งอยู่ที่เมืองลุนด์และก็มัลเมอร์นะคะเขตสโกนได้รับผิดชอบจำนวนประชากร1,900,000 คนนะคะก็คือเป็นการร่วมมือระหว่างเมืองลุนนะคะแล้วก็เมืองมัลเมอร์นะคะเมืองลุนเนี่ยเป็นเมืองทางการแพทย์เลยนะเป็นมีนักศึกษาแพทย์จากทั่วโลกเนี่ยมาเรียนนะคะไม่ใช่เฉพาะแพทย์นะหมายถึงทุกคนที่เรียนทางด้านสายการแพทย์นะก็เป็นโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยด้วยมีการวิจัยนะมีศาสตราจารย์นะชื่อดังนะระดับโลกอยู่ที่นั่นนะคะแล้วครูก็เคยไปมาแล้วแบบ คือเมืองคือผู้ดีมากนะคะเหมือนแบบอังกฤษ <laughs> เหมือนแบบไปเดินแถวอังกฤษเลยนะคะแล้วก็บรรยากาศก็จะแบบแนวคลาสสิกคลาสสิกนิดนึงนะคะแล้วก็แต่ว่าโรงพยาบาลศูนย์ก็จะมีส่วนหนึ่งที่ตั้งอยู่มัลเมอร์นะคะอันนี้ครูก็ไม่เคยไปนะคะไม่เคยไปโรงพยาบาลศูนย์ตรงนั้นนะคะ ก็ ตรงนี้นะคะก็ ให้นักเรียนศึกษานะคะเพราะว่า ถ้า เราเนี่ยนะคะย้ายมาอยู่สวีเดนแล้วไปอยู่ซะ ที่แบบว่าไกลเลยไกลจากโรงพยาบาลศูนย์เนี่ยมันก็จะทำให้เราเป็นยังไงคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ย อาจจะ ต้องย้ายบ้าน <laughs> อาจจะต้องย้ายบ้านอาจจะต้อง คือทำทุกอย่างนะคะเพื่อที่จะได้ให้อยู่ใกล้โรงพยาบาลศูนย์แต่สำหรับพวกพยาบาลครูไม่ค่อยหนักใจเท่าไหร่นะเพราะว่าสามารถที่จะฝึกงานในพวกโรงพยาบาลประจำจังหวัดได้นะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกนักศึกษาแพทย์นะหรือแพทย์นะจากเมืองไทยมานะคะก็จะต้องหาโรงพยาบาลศูนย์นะคะเพื่อที่จะเขาเรียกอะไรฝึกงานนะ มา train อีกรอบนะเป็น intern อีกรอบหนึ่งนะคะแล้วเขาก็จะได้ออกใบประกอบโรคศิลป์ให้เรานะคะเพราะฉะนั้นนะคะนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลศูนย์ในสวีเดนนักเรียนก็คงจะได้ไอเดียแล้วเนาะว่าโรงพยาบาลศูนย์นะคะอยู่ตรงไหนบ้างนะคะในสวีเดนนะแล้วก็จะได้ไอเดียว่าระบบสาธารณสุขของสวีเดนเนี่ยเขาแบ่งเป็นกี่ประเภท หน่วยงานรัฐหรือว่าเขตการปกครองหรือว่าอำเภอที่ รับผิดชอบตรงนี้นะคะโอเคค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะครูก็ขอจบรายละเอียดไปเท่านี้นะคะแล้วก็ ถ้ายังไงนะคะก็ถ้าเกิดสนใจนะก็จะเป็นคอร์สเตรียมความพร้อมภาษาสวีเดนทางการแพทย์นะคะซึ่งตรงนี้นะคะครูก็จะเตรียมไว้นะคะเพราะว่าครูอยากจะส่งนะคะนักเรียนทางสายการแพทย์หรือ แพทย์พยาบาลทุกคนนะคะเข้าไปเลยนะคือเข้าสู่ตลาด แรงงานนะได้ทำงานทันทีเลยนะคะแล้วก็ใช้เวลาไม่นานในการที่จะ สอบผ่านภาษาสวีเดนนะแล้วก็สามารถที่จะทำงานนะสร้างเนื้อสร้างตัวที่สวีเดนได้อย่างรวดเร็วนะวันนี้นะคะครูขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ